สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาแต่งหน้าเค้กง่ายๆสไตล์พงกี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ก่อนที่จะไปเริ่มทำกันเดี๋ยวเราไปดูว่าต้องใช้อะไรบ้างในวันนี้ครับ อย่างแรกเลยให้เตรียมเนื้อเค้กขนาด 1 ปอนด์จะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนหรือเนื้อสปันแล้วแต่ชอบครับ สำหรับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนวานิลาครับ และเราก็จะแต่งเค้กด้วยวิปครีมครับ วันนี้ผมใช้เป็นวิปครีมแบบ non-dairy ทั้งหมดประมาณ 300 กรัมครับ ตีให้ขึ้นฟูและผสมสีให้เรียบร้อยตามชอบครับ และวัตถุดิบปริศนาของเรานั่นก็คือนมอัดเม็ดรสผักรวมตาเทวาครับ และอีกหนึ่งซองก็จะเป็นนมอัดเม็ดรสหวานตานมหอมครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำเพิ่มเติมก่อนครับสำหรับนมอัดเม็ดรสผักรวมตาเทวา เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาและผลิตในโครงการ Future Food เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับ ซึ่งผลิตจากนมโคแท้ธรรมชาติ และยังมีส่วนผสมของผงผักถึง 5 ชนิดครับ และที่สำคัญยังมีส่วนผสมของพรีไบโอติกที่มีประโยชน์อีกด้วยครับ เพื่อนๆคงสงสัยแล้วว่าเราจะนำนมอัดเม็ดมาทำอะไร วันนี้ผมจะนำมาสอดไส้ในเค้กที่ผมจะแต่งหน้าครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเค้กสไตล์พงกี้แบบง่ายๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะนำเนื้อเค้กขนาด 1 ปอนด์ที่เราเตรียมเอาไว้มาเจาะรูตรงกลางครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นคัตเตอร์ลิงเจาะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ใช้เป็นก้นแก้วครับ ผมนำมาเป็นพิมพ์แล้วก็ใช้มีดค่อยๆเสาะก็ได้ครับ พอเราเจาะเนื้อเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อเค้กที่เราเจาะออกมาครับ ผมจะสไลด์เนื้อเค้กด้านหน้าแบบนี้ครับ สักประมาณ 1 เซนเพื่อเก็บเอาไว้ปิดหน้าเค้กครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำนมอัดเม็ดรสผักรวมตาเทวา และก็นมอัดเม็ดรสหวานตานมหอมใส่ลงไปในช่องว่างครับ ผมจะใช้รวมกันทั้งหมด 3 ซองครับ แล้วเราก็นำเนื้อเค้กที่สไลด์ไว้มาปิดที่หน้าเค้กแบบนี้ครับ จากนั้นผมก็จะนำวิปครีมสีขาวครับใส่ถุงบีบและตัดปลายถุงบีบ บีบวนขอบด้านข้างเค้กและด้านหน้าเค้กให้รอบครับ วิธีนี้จะทำให้เราปาดเค้กได้ง่ายครับ และเนื้อวิปครีมจะเสมอกันทั่วทั้งก้อนครับ พอเราบีบวิปครีมจนทั่วทั้งก้อนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะใช้ไพ่ครับ ปาดขอบด้านข้างเค้กเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตั้งไพ่ให้ตรง แล้วก็ใช้มือหมุนแป้นเค้กเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ด้านข้างเค้กของเราเรียบแล้ว ต่อไปเราจะมาปาดด้านหน้าเค้กครับ โดยใช้สปาตูล่าปาดแบบนี้ครับ ให้เช็ดทำความสะอาดเนื้อวิปครีมทุกครั้งที่มีการปาดครับ เมื่อด้านหน้าเค้กเรียบแล้วเราก็จะเก็บขอบด้านข้างอีกรอบนึงครับเพื่อเก็บรายละเอียดส่วนเกินของขอบเค้กครับ และก็ปาดเค้กด้านหน้าอีกรอบนึงครับ การที่เราปาดหน้าเค้กทุกครั้งครับเราต้องเช็ดความสะอาดสปาตูล่าทุกครั้งที่มีการปาดครับ จะช่วยทำให้หน้าเค้กของเราเรียบเนียนยิ่งขึ้นครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับสังเกตว่าเค้กของเรานะครับทั้งด้านข้างและด้านหน้ามีความเรียบสวยงามมากครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาบีบวิปครีมเพื่อแต่งหน้าเค้กกันครับวันนี้ผมจะใช้เป็นวิปครีมสีชมพูใส่หัวบีบเบอร์ 2D ครับ แล้วบีบวนเป็นรูปดอกไม้หรือลักษณะเป็นก้นหอยครับ เพื่อนๆจะบีบกี่ดอกก็ได้ครับผมสามารถเลือกเว้นระยะได้ตามชอบครับวันนี้ผมเองจะบีบประมาณ5ดอกครับ ต่อไปผมจะบีบวิปครีมสีม่วงครับโดยใช้หัวบีบเบอร์ 6B ครับ สำหรับครีมสีม่วงผมจะบีบแบบง่ายๆครับบีบลงไปแล้วก็ยกขึ้นให้เป็นยอดแหลมประมาณนี้ครับให้เพื่อนๆแทรกตามช่องว่างตามชอบได้เลยครับ ต่อไปผมจะใช้วิปครีมสีขาวใส่หัวบีบเป็นหัวแฉกเล็กครับหัวบีบอันนี้พอดีว่าจะไม่มีเบอร์บอกนะครับพอดีว่าผมซื้อมาเป็นชุดครับให้เพื่อนๆหาช่องว่างตรงด้านขอบเค้กครับจากนั้นเราก็บีบวนเป็นรูปดอกไม้ได้เลยครับ การบีบวิปครีมเราต้องบีบสลับสีครับเพื่อความสวยงามครับ และครีมสีสุดท้ายที่ผมเลือกใช้จะเป็นสีเขียวครับ ผมเองจะไม่ได้ใส่หัวบีบครับสำหรับสีนี้ผมจะตัดเพียงแค่ปลายถุงเท่านั้นเองครับแล้วเราก็นำมาทำเป็นจุดครับผมประมาณนี้ครับแทรกตามช่องว่างที่เหลือครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จริงๆบีบประมาณนี้ผมก็ว่าสวยแล้วครับแต่ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงใส่สีชมพูแทรกครับเป็นวิปครีมสีชมพูหัวบีบ 2D ตอนแรกเลยครับ สามารถบีบแทรกตามชอบได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแต่งหน้าเค้กง่ายๆสไตล์พงกี้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพียงแค่เพื่อนๆบีบสลับสีและใช้หัวบีบสัก 2-3 หัวก็ออกมาสวยงามได้ครับ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนได้เลยครับ ไหนๆผมก็สอดไส้นมอัดเม็ดที่มีคุณประโยชน์ลงไปในเค้กแล้วเดี๋ยวเรามาลองตัดดูดีกว่าครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับ เมื่อเราตัดเนื้อเค้กออกมาแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับมีนมอัดเม็ดไหลออกมาจากตรงกลางครับ เหมือนเป็นการเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่เรามอบเค้กก้อนนี้ให้ครับและยังมีความหมายที่ดีเหมือนเรามอบคุณประโยชน์ให้กับคนที่เรารักอีกด้วยครับ ถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองนำไอเดียนี้ไปทำตามกันดูได้ครับ จริงๆแล้วที่เราทำมาทั้งหมดครับเพื่อนๆสามารถซื้อนมอัดเม็ดรสผักรวมตราเทวามาฉีกซองและรับประทานได้เลยครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับแถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยครับ1ซองราคาเพียง 35 บาท เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อในเพจได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับและเพื่อนๆยังสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับ และพิเศษสำหรับเพื่อนๆช่อง PONGGY Channel เมื่อสั่งสินค้าในเพจจะได้รับส่วนลด 10% โดยผมจะทิ้งโค้ดส่วนลดเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังหาของดีมีประโยชน์ในยุคโควิดแบบนี้ ก็ลองสั่งมารับประทานกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ